ถึงวันนี้ได้ยังไงอ่ะ
ที่เราแบบ
มันต้องเดี๋ยวมันมีวันหน้าอีก
พอดู
ก็ต้องยอมให้ new gen อ่า
น้องเมเปิล เมเปิล
บอกมีอะไรหรอ
ต่อเลยค่ะตะตะแคงหน่อยยืนยืนสี่สิบห้าหน่อยพอเดี๋ยวพี่พี่ตกกล้อง
แป้งจี
พี่อยากเกิดบ้าง
ผมชื่อแป้งจี
เดี๋ยวพี่ไม่ได้เกิด พี่กลัว
เลิกไปแล้วนะ
มาค่ะ
มาค่ะถึง เปิดถึงวันแล้วค่ะ
โอ้ finally ค่ะ
ถึงเวลาแล้วค่ะ
finally
ใช่ถึงวันนี้แล้ว
และแล้ววันนี้ก็มา
ครับ
แล้ววันนี้ก็มาถึงทุกคน
ถึง วันที่ใหม่กับพี่เต๋อ work โปรเจกต์นี้กันมา 2 ปี
อ่า
ค่ะใหม่ทำโปรเจกต์นี้มา
ครับ
2 ปีค่ะ แล้ววันนี้ก็มาถึงเป็น first premiere
ฮะ
press ก็คือให้ผู้โชคดีแล้วก็ทุกคนที่เอ่อซื้อบัตรนะคะ ได้มานั่งดู
ครับ ใช่ครับ
พร้อมๆกันกับ first episode ค่ะซึ่งวัน
ครับ
ไงบ้าง
นี้วันที่ 27 แล้วก็วันที่ on air จริงๆ คือ 1 พฤศจิกาค่ะ
วันที่หนึ่งครับ
ตื่นเต้นกันไหมทุกคน
ใช่ มากมาก
ในอ่ะในถามผู้จัดทั้งคู่ก่อนที่ปลุกปั้นเอ่อโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
อืม
เป็น feel เหมือนอยากเรียกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาดูอ่ะเป็น feel เหมือนแบบไปมาดูกันได้แล้วนะ
อืม
มาดูเถอะอยากให้ทุกคนได้ดูเป็น
ครับ
เป็นผลงานที่เหมือนใหม่กับพี่เต๋อ
ฮะ
ที่เติบโตอยู่ท่ามกลางสายตาทุกคน แล้วก็ได้แบบผู้ใหญ่ช่วยเหลือเรากันมาเยอะมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นโปรเจกต์นี้ว่าเป็นยังไง
อ่ะพี่เต๋อละคะ
ครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมไปขอความช่วยเหลือจากหลายคนมาก แล้วก็เหมือนเราเริ่มต้นกันมาสองคนนะครับจากผมกับน้องใหม่เริ่มต้นตั้งแต่สร้างบริษัทแล้วก็สร้างซีรีส์เรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็วันนี้มันเป็นวันที่แบบเหมือนครั้งแรกเหมือนประมาณว่าแบบคล้ายๆว่ามีลูกแล้วอุ้มลูกมาให้คนดูอะครับมันก็แบบมีความ
เหมือนเราออกมาจากห้องคลอดอะแล้วเป็น feel แบบพี่คะนี่ลูกหนูเอง
ใช่ แล้วก็ตื่นเต้น นี่น้อง ClaireBell อย่างเงี้ย
ใช่นี่คือชื่อ ClaireBell นะคะ
น้อง ClaireBell
ใช่ครับก็ตื่นเต้นแต่แต่ผมเชื่อว่าเอ่อ
อ่ะ
ClaireBell จะทำให้ทุกๆคนแบบเหมือนแบบดีใจแล้วก็มีความสุขครับครับ
ถึงเวลา
อืม
ลูกๆบ้างอ่ะแม่คุณแม่ใหม่แนะนำลูกๆสิ
เอ่อน้องคนนี้นะคะสองขวบครึ่งนะคะ
ครับ
คนนี้ชื่อน้องเมเบิลนะคะ
ใช่ค่ะ
เออเมเบิล
แล้วก็คนนี้ชื่อน้องแป้งจีนะคะ
ฮะ
ก็นักวิทยาศาสตร์กับนักบอลมาเจอกันนะคะ
โอ้
บันเทิงเลย ไม่รู้จะเป็นยังไงมาสายมาสายนักแสดงดู
ใช่ครับ
ก็ต้องมาฝึกการแสดงใหม่หมดเลยค่ะ
ฮะ
แต่ว่า inner เขามีของ
อืม
ก็เลยก็เลย push ไปทางสายแบบศิลปะได้ค่ะ อืม
อ่ะเมเบิลกับแป้งจีบ้าง
อะไรลูก
วันนี้มาถึงแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจมาก ๆ ค่ะ ก่อนอื่นก็คือแบบขอบคุณค่ะที่หนูได้มีนามสกุลเป็นแบบเมเมนไมมีเดีย
โอ้ยว่าตอบดีจัง
ดีใจมากๆอุ้ย วันแรกค่ะ
ตายแล้ว
วันแรกที่หนูตอบเออขอบคุณขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาสใช่หนูแบบหนูดีใจมาก
โอ้ยจะลอง
ๆ เลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่หนูมี partner แบบน้องน่ารักมากๆ
มันยากไหมลูก
ไม่
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหม
มัน
ภูมิใจไหมลูก
ภูมิใจมาก ๆ ค่ะ เรียกว่าสมกับถึงมาตเหมือนแบบว่า สุดยอดมาก ๆ เลยที่มาถึงณตอนตรงนี้
การรอคอย
ใช่สมการรอคอยค่ะ แล้วก็หนูรู้สึกภูมิใจในตัวเองและทุกๆคนมาก
อืม
ๆ ค่ะ
แสดงว่าที่ผ่านมามันเหนื่อยมากใช่ไหมลูก
อืม
เอ๊ะเฮ้ย
ฉากนี้ดูไม่ดี
หมายถึง
ไม่ไม่ไม่
หมายถึง
หมายถึงว่าการถ่ายทำงาน
การบ้านมันหนัก
มันอึดอัดมาก
บทบาท
อ๋อหนูรู้สึกมีความสุขมาก
เออ
ๆ แล้วหนูแบบดีใจมาก ๆ ที่ตัวเองได้มาอยู่ณตอนนี้ตรงนี้ค่ะ
เออ
อืม
ใช่
แล้วลูก
ค่ะหนูก็
เบจี
แป้ง
อย่างแรกเลยหนูต้องขอบคุณพี่ๆค่ะที่ให้โอกาสนี้กับหนู เพราะว่าหนูไม่เคยผ่านการแสดงมาก่อนเลยค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลย แล้วก็ได้แสดงเป็นตัวหลักเลย ก็ต้องขอบคุณโอกาสจากพี่ๆค่ะ
อืม
แล้วก็ขอบคุณพี่เมเบิลแล้วก็พี่ๆจากทุกฝ่ายค่ะ ที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นได้ค่ะใช่หนูดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ ที่วันนี้ผลงานชิ้นนี้ก็จะได้ออกไปให้แบบทุกคนได้ดูใช่ค่ะ
ทุกคนได้เห็น
วันนี้แม่มาดูไหมแม่
วันนี้มาดูค่ะแม่มาดูด้วย
เออ
แม่มาจากภูเก็ตเนาะแม่บินมาเลยภูเก็ต
ใช่ค่ะบินมาเลยค่ะ
ทุกคนนะเด็กในค่าย
ครับเอาลูกชิ้นมาฝากปะ
แม่บินมาต่างจังหวัดหมดเลยนี่โคราช
แม่เอาลูกชิ้นภูเก็ต
อุ๊ยไม่ใช่ภูเก็ตพี่เตยอยากกิน
อยากกินลูกชิ้นภูเก็ต
อ่ะอย่างอย่างอย่างสองคนรู้สึกว่าอะไรที่มันยากที่สุดที่เราสามารถผ่านมันมาได้นะวันนี้แล้ว
ไม่ใช่
อ๋อหนู
เอาน้องกับลูก
ถามน้องถาม
อ๋อ
เอา
อ๋อ
น้อง
ค่ะ
ลูกก่อนเป็นไงบ้าง
อ๋อ
ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าที่ผ่าน
อ๋อนึกว่า
ลูกจะตอบว่าใหม่
มาได้อ่ะ ก็คือหนู
เอาเหรอ
กับสิ่งไหนที่ยากที่สุดที่รู้สึกว่าเราสามารถทำมันผ่านมาได้
เรียกการ acting แล้วกันค่ะเหมือนแบบว่าหนูได้รับทักษะเพิ่มทุกๆ
อะยังไงบ้าง
ครั้งในแบบเวลาที่พี่ๆเขาสอนค่ะ ได้ความรู้เพิ่มตลอดเวลาทุกๆ ทุกๆคิว
อืม
ทุกๆแบบการฝึกฝนขอบคุณพี่ๆค่ะ
ของหนูก็เออจริง ๆ การแสดงมันท้าทายมากๆค่ะ เป็นเรื่องแรกของพวกหนูทั้งสองคน แล้วก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากอยู่ค่ะในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าพี่พี่พี่ใหม่พี่เต๋อก็ไม่เคยแบบปล่อยปล่อยเราเลยค่ะ
อืม
แบบว่าในการหมายถึงว่าในในการในการ
มันดีใช่ไหม
ดีใช่ไหมลูก
ถ่ายค่ะ ในการถ่ายคือพี่ๆก็จะมาอยู่หน้าเซตมาคอยช่วยไกด์ช่วยแนะนำพวกหนูตลอดก็คือ
ครับ
เวลาหนูไม่มั่นใจหรือว่ากลัวพี่ๆก็จะแบบเอ้ยมีพี่อยู่ตรงนี้นะ ก็ต้องขอบคุณพี่ๆมากๆค่ะ
อืมอย่างเต๋อกับใหม่แบ่งหน้าที่กันยังไงในกองที่ต้องทำ
อ๋อชัดเจนเลยครับ คือผมผมจะไปดูแลเรื่อง part production ครับ เรื่องเขียนบทอะไรเรื่องแบบการถ่ายทำอะไรส่วน คนนี้เขาจะเป็น part ของ Artist Management ครับ จะดูแลเขาจะใกล้ชิดเด็กๆมากเขาจะแบบเหมือนต้องแบบเหมือนปรับ
อ่า
look ต้องแบบเหมือนสอนการแสดง
อืม
พาไปออกงาน เลือกเสื้อผ้าแม้กระทั่งแบบตื่นกี่โมงก็ต้องบอกว่าควรจะตื่นเช้าอะไรเงี้ยนอนอย่านอนดึกอะไรเงี้ยครับเขาดูแลคือน้องใหม่ดูแลแบบ
อืม
เหมือนเป็นแม่เป็นพี่สาว
จริง
จริง
เลย
ยัง
ค่ะแม่
เหมือน
ใหม่แบ่งเวลา
แม่เหมือนพ่อเหมือน
ครอบครัว
เออแบ่งยังไงเพราะว่างานเรางาน
แม่
ก็เยอะ
ส่วนตัวเราก็มีงานส่วนรวมเราก็ต้องทำ
ค่ะก็อย่างใหม่เองอะค่ะพอจบงานส่วนรวม <laughs> ก็คือใหม่อย่างอย่างใหม่เองก็หลังจากหลังจากจบไม่อยู่อะค่ะ มันจะมี gap ว่างสักพักหนึ่งที่ใหญ่ๆอันเนี้ยค่ะอันนี้ใหม่ก็คุยในขณะเดียวกันใหม่ multitask มากใหม่ทำได้หลายอย่างพร้อมกันคือใหม่ก็จะคุยกับทางช่องวันเรื่องโปรเจกต์ต่อไปแหละใช่ไหมแล้วก็ใหม่ก็รู้แล้วว่าใหม่มีวรนาถต้นปี
อืม
ซึ่งปีเนี้ยใหม่ก็จะพอจบไม่อยู่ใหม่จะมี gap หนึ่งว่างๆเนี่ยใหม่ก็ลุยงานเบื้องหลัง ดูลุยเบื้องหลังดูแลเด็กทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยถึงบอกว่าเนี่ย ClaireBell เสร็จแล้วขอให้ประสบความสำเร็จหลังจากนี้แม่จะไปเป็นวรนาถแล้วนะ
โอ้
แม่ก็จะไปคายตะขาบต่อ
เป็นวรนะ
ไปดูคุณยาย
ดังนั้นก็ใช่จะไปเป็นคุณยายแล้ว ก็จะไปโฟกัสในเรื่องของ แต่ในขณะเดียวกันล่ะค่ะ ต่อให้ถ่ายคุณยายวรนาถก็คงจะต้องมี
เด็ก
ลูกๆไงก็ต้องดูเผื่อว่าเขามี fan meet มีอะไรอย่างเงี้ยใหม่เองก็ต้องเป็นคนดูแลไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ๆได้ดั่งใจเราไหมสองสองคนเนี้ยผลผลิตของเราอะได้ดั่งใจเรา
เกินคาด
อ๋อเออ
ภูมิใจมากๆสิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกดีใจคือเอ่อเขาเป็นเด็กดี
ลุ้น
สองคนนี้เขาเป็นเด็กดีแล้วก็แบบว่าไม่ต้องพนมมือ
อ๋อค่ะ
ใช่รู้สึกดีภูมิใจนะอืมค่ะ
พี่เขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้าง
พี่ๆเขาเข้มงวดกับเรายังไงบ้าง เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ
ไม่ไม่ได้เรียกว่าเข้มงวดเรียกว่าแบบว่าเขาเรียกไกด์ในทางให้เราเราไปในทางที่ดีค่ะ แล้ว
อืม
แต่
ก็บอกว่าอะไรไม่ดีไม่ดีบ้าง
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติเอ่อเด็กๆ เราแอบดื้อแอบซนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะคะ เพราะว่า
เพราะถือว่าเราสอนดีแล้ว
เพราะว่าเราสอนแหละ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไร ทุกคนต้องใจเย็นเพราะเด็กก็คือเด็กก็ต้องให้เขาเติบโตไปในทางที่เขาเอ่อมั่นใจ เราจะไปแบบบังคับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นก็ค่อยๆทนุถนอมกันไปค่ะ
อืม
ยังใหม่ฮิวใจน้องยังไง ถ้าน้องเล่นไม่ได้หรือว่า มันยากมากเรา เราเป็นทั้งพี่เป็นทั้งผู้จัดด้วยมันต้องยังไง
ใช่สำหรับใหม่อ่ะใหม่ part ผู้จัดอ่ะใหม่ค่อนข้างจะแบบ ไม่เอามาไว้ในตัวเองเลยอะค่ะใหม่จะเน้นเป็น
อืม
part ที่แบบเขาเป็นเป็นน้องเป็นเป็นคนในครอบครัวเราเวลา แต่เวลา acting อะไรอย่างเงี้ยง่าย เพราะว่าเรารู้แล้วไงว่าจุดไหนไปไปแค่โดนจิ้มแบบโดนจุดนี้นิดเดียวปึ้งเขามาเลยอารมณ์มาเลยเรารู้รู้หมดเพราะหนูรู้ทุกอย่างของเด็กทุกคนหมายถึงว่าหมายถึงว่าดูรู้พื้นเพว่าแต่ละคนเนี่ยอย่างคนเนี้ย
ค่ะ จริง
sensitive เรื่องอะไร
อืม
ถ้าเขียนบทเขียนเรื่องเขียน touch ตรงนี้นะเขาจะมาเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ยเขาจะรักครอบครัว รักคุณยายเพิ่งเสียคุณยายไปเขาก็จะอย่างวันนี้ก็ใช่ก็จะคิดถึงคุณยายอะไรอย่างเงี้ยใช่เออน้องแป้งเขาก็จะแบบ
จริง อืม
ไม่ คนนี้ร้องไห้ง่ายอ่ะ ไม่แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
แป้งแป้ง
แล้วก็แสดงเก่ง
แป้ง sensitive
อืมอืมใช่ คนนี้เขามีของเขาอยากเป็น acting coach
ใช่
เขาอยากเป็น acting coach แล้วก็ค่อยๆไต่ไปนะลูก เป็นนัก
จะพัฒ
ค่อย
แสดงอืม
จะพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะ
อย่างเราสองคนระหว่างพี่เต๋อพี่ใหม่เรากลัวใครมากที่สุด
โอ้โห
ๆเป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
คิดว่าเขาไม่อยู่ตรงนี้คิดว่าเราอยากพูดอะไรก็พูด
ก็
อ่า
ก็ทั้งสองท่านเลยค่ะ เพราะว่าหนูเคารพทั้งสองท่าน
อ่ะไม่งั้นจำแนกว่าพี่เต๋อน่ากลัวยังไงพี่ใหม่แบบน่ากลัวยังไง
แบบไหนเออ
พี่ใหม่พี่ใหม่เขาอุ๊ย
เอาจริงป่ะ
เมาเลยลูกเมาเลยจริง
ผมยังกลัวน้องใหม่เลย
โอ้
อันนั้นรู้อันนั้นรู้
ครับผม
อ่ะยังไงพี่เอาพี่ใหม่ก่อน
อ๋อพี่ใหม่เขาจะเป็นคนแบบว่า
ๆ เอาพูดความจริงลูก
ด่านแรกเราจะเจอพี่ใหม่ก่อน
พูดอยู่ อ่ะ
แต่ถ้าแต่ถ้าพี่ใหม่พอพอเจอด่านพี่ใหม่เสร็จ ถ้าผ่านเข้าด่านพี่เต๋อแปลว่าเราเริ่มเราแปลว่าสถานการณ์นั้นเราเริ่มหนักแล้วแปลว่ามันร้ายแรงจริง
ยังไงยังไงมันลองเล่า moment นะมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันสิ่งที่เราคิด
ๆอ๋อเหมือนพี่ใหม่เขาจะพูดอีกรอบรอบแรกก่อน ถ้าแบบว่าอ่ะแล้วพี่เต๋อก็จะ
ตะโกนทำไม
มุมมองที่
อีกรอบ
อะลูก
สอง
หนึ่ง
ตะโกนทำไมนี่โกรธพี่หรือเปล่า
อ๋อหนูขอโทษค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ไม่ได้โกรธพี่ใช่ไหม
หนู
แต่ตอนนี้พี่ใหม่เก่งมากเลยนะ
ใช่เหมือนแบบ
อยากรู้เขาจะพูดอะไร
เอออ่ะต่อลูก
ไม่แบบเรื่องทั่วไปเลยค่ะ แบบการการทำตัวยังไงให้เหมาะสมและเป็นเด็กที่น่ารักค่ะ
อ่า
ใช่ก็พี่ใหม่ก็จะหนึ่งรอบก่อน ถ้าเข้ารอบสู่ด่านพี่เต๋อก็แสดงว่าอันนั้นต้องต้องปรับปรุงจริง
หนักจริง
ๆ แล้วนะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบเล่นๆแล้วนะ
มันเรื่องใหญ่ละ
คือถ้าแบบพี่
มันควรทำเลย
อืมถ้าพี่เต๋อพูดแปลว่าพี่พี่ปล่อยแล้วไงลูกพี่ทิ้ง
ใช่ใช่ใช่
เล็บกรุ๊ป กรุ๊ปเกิดใหม่ขึ้นทุกวันเพราะว่าดาวิกาขยันเล็บมากเล็บเล็บเล็บ
เหมือนไม่เข้าอุปมาแต่ว่าจริง ๆ นะคือเกิดขึ้นจริง
ใช
เอาเหรอ
ครับ
่
หนูชอบเล็บกรุ๊ป
ทำไมอ่ะ
เขาชอบเล็บกรุ๊ปเวลาที่เขาแบบ
ไม่ไหวแล้วไปแล้วดูแลกันเองแล้วกันปึ้งไป
ไม่ไหวแล้วแล้วออกระเบิด
ฮิวจิตใจฮิว
เลย
ก็คือใหม่เล็บ
จิตใจ
ใช่ค่ะ แต่มันเข้าง่ายง่ายๆพี่
เล็บไปจากกรุ๊ป
แล้วใครเอาใครเอาเราเข้าอ่ะ
ครับ
หนูก็ไปอ้อนให้มันเอาหนูเข้า จริง
พี่ใหม่ออกปุ๊บพี่ใหม่แบบ
จริง
ออกเอง
พาพี่เข้าหน่อย
พี่พี่
เออ
เขาเอง
ขอพี่เข้ากลุ่มหน่อย
พาพี่เข้ากรุ๊ปหน่อย
เออหนูก็บอกว่าแบบเออหายโกรธแล้วเออเนี่ยแล้วก็
โอ้ย
ดึงเข้ากรุ๊ปหน่อย
จริงๆตอนแรกเราตกใจไหมตอนที่เขาเล็บกรุ๊ปออกไปอ่ะ
แรกๆหนูก็แบบ
มันชินแล้วมั้ง
อุ้ยครั้งแรกคือ
หนูก็ ตกใจมากหนูแบบ
ตึก ตกใจ
โอ้ยหนูทำอะไรผิดมากๆหนูแบบรู้สึกผิดมากๆกับพี่ใหม่หนูขอโทษแล้วก็สักพักพี่ใหม่ก็ดีขึ้นเออเอาพี่เข้าหน่อย
ใช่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 
แต่ว่าพอตอนวันที่ออกจากคุกไปกับวันที่กลับเข้ามา บทสนทนาไม่มีอะไรคืบหน้าไปเลย ยังเป็นอันเดิม ไม่มีใครกล้าคุยไม่มีใครกล้าพูด
ก็คือทุกคนกำลังช็อกน้ำกันอยู่
ใช่ฮะเงียบ
ช็อกน้ำช็อกน้ำ
เงียบปุ๊บเงียบมาก
อ่า
ค่ะ
แต่ก็เริ่มชินแล้วนะ
อ่ะเราเป็นไงบ้างพี่ใหม่
ชินยังอ่ะอยู่มาเป็น
น่ากลัวยังไงบ้างสำหรับเรา
ของหนู
ไม่สามโหด
หนู หนูรู้สึกว่าก็ด้วยความพี่ใหม่ห่วงมากๆค่ะ พี่ใหม่ก็จะพูดตรงๆเลย แต่ว่าพี่ใหม่พูดปุ๊บพี่ใหม่ก็จบเลยแล้วหนูก็จะแบบอ๋อโอเคหนูต้องปรับปรุงเพราะว่าถ้าหนูไม่ได้ผิดจริง ๆ พี่เขาคงจะไม่พูดค่ะ ก็
ใช่
ปรับ
แต่ใหม่พูดแล้วใหม่จบเลยไง แต่ว่าบางคนเขาจะไม่จบอารมณ์เขาก็จะไปต่อเนื่องแต่ใหม่คือแบบใหม่จบอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ก็ต้องปรับ
จริงๆใหม่อะไรนะ ไม่ได้ดั่งใจเพราะว่าสร้างซีนให้น้องเขาหรือว่าเราไม่ได้ดั่งใจจริง
คือบางทีอ่ะไอ้เรื่องเล็ก ๆ น้อยๆอย่างเช่นแบบโอ้มันยิบย่อยเนาะอยู่ด้วยกันมันน้อยมันไม่มันไม่ได้เรื่องใหญ่นะคะมันแบบ บางเรื่องก็ใหญ่
อืม
อ่าฮะ
บางเรื่องก็ใหญ่เป็นเป็นแบบเรื่องที่แบบต้องประชุมทีมอะไรเงี้ยก็
ครับ
อืม
มีค่ะ
ครับ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นการปรับปรับให้เด็กๆเรียนรู้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กๆที่เข้ามาในวงการอะค่ะมันจะมีทุกคนจะมีความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
อืม
พอเข้ามาในองค์กรก็ต้องแบบรับรู้ว่า โอ้เดี๋ยวจะทำงานทำงานมันจะหนักนะ ต้องเจออะไรบ้างเคารพผู้ใหญ่นะ เจอทุกฝ่ายนะ ไปกองถ่ายเนี่ยไหว้ทุกคนทำตัว
อืม
คือแค่แบบสมมติว่าหนูได้รับรู้ว่าน้องคนนี้เข้ากอง แล้วแล้วเหมือน เหมือนถ้าลืมไหว้ใครหรืออะไรอย่างเงี้ย หนูก็จะอโพสเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เหมือนถ้าแบบ
ครับ
เห็นว่าน้องหลุดหลุดพฤติกรรมไปอะเด็กอาจจะทำอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ทันคิด
แล้วเขาไม่ทันคิดอะไรเงี้ย หนูก็จะเข้าบอกเลยว่าลูกอันนี้อันนี้แบบนี้นี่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 อะไรเงี้ยเราก็จะบอกเขาเลย คือเราก็อยากจะให้น้องอ่ะเป็นทั้งเบื้องหน้าที่ที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นเบื้องหลังที่พี่ๆทีมงานเบื้องหลังรัก
อืม
หมายถึงว่าทั้งทีมไฟทีมทุกทีมเลยทีมตากล้องอ่ะ
อืม
อยากให้ทุกคนรักอยากให้เขาเป็นนักแสดงมันไม่ได้อยากให้เขาเป็นแบบ คืออยากให้โตไปแล้วไปทำงานเป็นตากล้องได้
ครับ โอ้ย
โอ้ยแต่
อยาก
คือ
แบบพี่
ไม่เป็นเป็นแบบอยู่กับพี่ๆได้
พี่เขาแบบสอนตั้งแต่แรกเลยค่ะ ตั้งแต่กระบวนการเริ่มแรกพี่เขาก็จะให้ไปดูสมมติเราไม่มีคิวเราก็ไปดูกองว่าใครพี่เขาทำงานยังไง
ใช่ ลองให้เขาไปเป็นสวรรค์อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ครับ
พี่เต๋อด้วยความที่เราอยู่ในกองอยากถามว่า moment เคมีของน้องเป็นยังไงบ้าง
น่ารักครับเป็น
มันมันมันเกิดขึ้นตอนไหนที่รู้สึกว่า อืม
คือจริงๆ คู่เนี้ยเขาผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมากครับคือตั้งแต่ช่วงแรก ๆ มันมีมันมีช่วง moment ที่แบบ เหมือนถ้าเขาไม่จับมือกันไว้ มันก็จะไปไม่รอดอ่ะมันมันถึงขั้นที่แบบว่าผมกับน้องใหม่คุยกันว่าจะจะเลิกโปรเจกต์
ใช่
อืม
อันนี้เรื่องจริงคือแบบเหมือนอีกประมาณ
ตอนนั้นถ่ายไพลอตแล้วด้วยอะค่ะเราก็จะเลิกทำ
อีกอีก อีกสองอาทิตย์จะเปิดกล้องอะไรเงี้ยครับ ก็เรากำลังจะต้องลงเงินจำนวนมหาศาลมากเพื่อสร้างโปรเจกต์เนี้ยแต่ว่าเรายังรู้สึกไม่ได้มั่นใจในเด็กสองคนนี้มาก เท่ากับที่เราคิดเหมือนแบบเป้าหมายยังไม่แน่ใจเป้าหมายเขาเป็นเป้าหมายเดียวกับเราหรือเปล่า ก็มานั่งคุยกันว่าเฮ้ยไหวไหมเนี่ยมันแบบมันไม่รู้ว่าเขาจะเติบโตไปแบบเป็นแบบที่เราต้องการแบบที่เราคิด แล้วก็ตัวเขาเองก็มีความปรารถนาที่จะไปถึงจุดเดียวกันหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เลยมานั่งคุยกันนะพอคุยกันแล้วก็ณวันนั้นนะมันมี magic บางอย่างเกิดขึ้นคือ พอมองไปเราได้เห็นว่าเออสองคนนี้เขาเป็นทีมเดียวกันจริงๆ แล้วเขาก็แบบเออเขามีความรักและปรารถนาดีต่อกันพอพอบอกเขาไปว่าเออมีความคิดจะเริ่มโปรเจกต์เนี่ยเขาไม่มีการโทษกันเลยเขาเขาแบบเหมือนแบบไม่ความผิดเธออะไรอย่างเงี้ยไม่มีแต่เขาแบบเหมือนแบบเขาเข้าใจสถานการณ์แล้วเหมือนแบบกอดคอร้องไห้กันนะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้วหมายถึงว่าเป้าหมายของเขากับเป้าหมายของเราเป็นอันเดียวกันแล้วเขาก็แบบเหมือนว่าเขารักกันแล้วก็เป็นสองคนที่ปรารถนาดีต่อกัน
อย่างเราสองคนได้รับรู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมว่า moment โปรเจกต์ไอ้ moment มันยังไม่ขึ้นเคมีมันยังไม่มาอย่างที่พี่เต๋อพูดเมื่อกี้
ค่ะ
เรารับรู้ไหมว่ามันยังไม่เกิด
รับรู้ค่ะ เพราะว่าแบบว่าเหมือนเราก็ทำงานมาเรื่อยๆตั้งแต่แรกตรงนี้ แล้วเราก็เหมือนแบบพยายามคุยกันพยายามปรับกันเรื่อยๆค่ะ แล้วพอมาถึงวันนั้นที่พี่เขาเรียกประชุมคือมันแบบเข้าใจทุกคนมากๆ เข้าใจพี่ๆด้วยอะค่ะว่าทำไมสถานการณ์ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้น
มันต้องทำยังไงเพื่อให้รู้สึกว่าให้มันมีเคมีตามที่เขาต้องการ เพราะว่าถ้าทำไม่ได้เขาก็จะยุบโปรเจกต์
เปิดใจ
ค่ะ ก็คือเปิดใจจริงๆแบบที่พี่ใหม่บอกคือ
หนูเรียกมาเปิดใจเลยแล้วก็บอกเลยว่าไม่ชอบกันและกันอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้นมาบ้างคือตอน
ใช่ คุยกัน
คุยกันตรงๆไป
ที่พี่
ตรง
เลย
ตอนที่พี่ไม่เห็น
เพิ่มลดตรงไหน
ใช่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ตรงกันมาตลอดหลังจากนี้เขาก็คือแบบ
ตรงอย่างเดียวเลย
อยู่ดีก็ชอบเหรอ
เราก็ตรงอย่าง
หลังๆ
อยู่ดี
เดียวเลย
ตรงไป
ก็ชอบ
คือหลัง
หลังๆตรงมาก
ๆตรงมาก
ๆเฮ้ยก็ตรงมากคือแบบว่าอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบไม่รู้เคมีที่ออกมามันเป็นเคมีอะไรแล้วตอนเนี้ย ก็แล้วแต่เลยละกันค่ะมันมันคือมันก็รู้กันไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เออ อะอย่างใน ClaireBell เราลูกเราจะได้เจอแบบมวลไหนของของการได้รับรู้ความสัมพันธ์นี้
โอ้
เรียกว่าร้อนถ้าจะพูดว่าร้อนแรงได้ไหมคะ
โอ้
หนูพูดแค่นี้ดีกว่าเดี๋ยวหนูเอาไป
โอ๊ยตอนไปเช็คเทปหนูบอกว่าไหวไหมลูกเมเบิลบอกหนูไม่ติดค่ะ
เออ เออ
เออจริงหนูพูดอย่างนี้หนูบอกหนูไม่ติดค่ะ
จริงเหรอจริงเหรอลูกเอาเอาถ้าซีนเนี้ยเอาออกไหม
เออ
พี่ว่าเอาออกเถอะ
ครับ
หนูไม่ติดค่ะ
หนูเอาหนูได้หมด
หนูไม่ติด
หนู
เลย
สองคนยก
พร้อมค่ะ พี่พี่บอลก็แบบเออ
มัน
หนู
หนูอะโอเคหนูได้หมดเลยถามถามน้องแป้งดีกว่า
เออไม่ใช่หนูบอกแป้งติดไหม
แล้วเขาจะแบบแล้วแต่ หนูก็ตามพี่บอลค่ะไม่ติด
เออ
เอ้ย
เพราะว่าบรรยากาศใดๆแบบสมความที่แบบผู้จัดเขาทุ่มเทเนาะ
ใช่ มันเป็นงาน
สร้าง
ครับ
art
งาน art รังสรรค์คุกนู่นนี่นั่นมา
อ่า ใช่
ทุ่มสุดตัวเนาะใหม่
สุดตัวค่ะ
สุดๆค่ะ
เออ
หมายทุ่มสุดตัวแล้วเราก็เราถือว่าเราได้อยากจะสร้างสิ่งที่แบบไม่เคยมีมาก่อน
สุดๆจริง
ให้ทุกคนได้ลองดูค่ะว่า
อืม
เป็นยังไงบ้างเนาะ
ครับ
ค่ะ
เต็มที่แล้วค่ะ
ในส่วน ในส่วนของบทคนก็คาดหวังความพระเอกแล้วบางที
อ๋อครับ
เราต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆมาบ้าง
อะไรนะครับ
ต้องเสิร์ฟอะไรให้น้องๆและให้น้องๆเสิร์ฟอะไรให้คนดู
เสิร์ฟ อ๋อเสิร์ฟ
ก็คือจริง ๆ แล้ว ตอนแรกผมก็เหมือนแบบผมก็ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์การเขียนบท girl love มาก่อนเลย
อืม
แต่ว่าเรารู้สึกว่าสุดท้ายแล้ว girl love อะสิ่งหนึ่งที่มันแบบมันเหมือนกับสิ่งที่เราเคยทำมาคือสุดท้ายมันเป็นเรื่องของความรัก มันเป็นสองคนที่เขามีความรักต่อกัน ผมก็เลยใช้เรื่องความรักเนี่ยเป็นจุดนำแล้วก็เอาความประเด็นต่างๆ เอาเนื้อเรื่องความเข้มข้นต่างสสอดแทรกเข้าไปครับ แล้วก็แล้วก็ให้ความรักของสองคนเนี่ยเป็นตัวนำไปครับก็เลยมันเป็นที่มาของการตั้งชื่อเรื่องว่า ClaireBell เพราะว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนจริงคือแคลร์กับเบลก็เลย ก็ใช้เออประสบการณ์การเขียนบทขึ้นมาก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะก็คือผมก็ทำมาแต่หนังอะไรเงี้ยก็คนที่เห็นก็จะเห็นว่ามันก็จะมีความแปลกตานิดนึงเพราะว่าเราก็อยากจะให้แบบได้ feeling ของความเป็นภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับ
แปลกตาใช่ แต่เข้าไปดูวันนี้ก็จะจะทรงเหมือนดูหนัง
ใช่ครับมันมัน
จะเป็นเหมือนหนังค่ะใช่เราถ่ายมาในแบบหนัง
ใช่ครับ
อยากให้ on ลงทุก EP เลยอ่ะ
ใช่ ใช่
จริง
แฟนคลับจ๋า
แต่ไม่มีเงิน
รักกันเยอะ
แต่ไม่มีเงิน
ต้องกับจ่า
ครับ
ๆแฟนคลับจ๋า support กันเยอะๆ เราจะมาดูในโรงเดี๋ยวแม่เคลียร์คิวสองคนนี้ให้มาดูด้วยเลย
ครับ ใช่ ใช่ อ่าโอเค
อ่ะให้น้องๆฝาก
อ่ะผลงานชิ้นแรก
ฝากเลยค่ะฝาก
ค่ะฝากด้วยนะคะ ClaireBell คลั่งรักนักโทษค่ะ มาลุ้นกันว่าความรักระหว่างแคร์กับเบลนะคะ ในสถานที่ที่ดูไม่มีเขาเรียกอะไรนะคะ ไม่มีความหวังอ่ะ
ว่าง
อืม
จะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถติดตามนะคะ ClaireBell คลั่งรักนักโทษนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา3ามทุ่มครึ่ง ทางช่องวัน 31 ค่ะ แล้วก็ YouTube Minemediaproduction และก็มีเวอร์ชัน uncut นะคะที่แอป oneD ค่ะ
มีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมคะลูก
ค่ะ เรียกว่าจะพีคทุก EP แน่นอน ฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Insert ค่ะ insert ก็คือต้องดูให้ครบทุกกล้อง พี่ๆเขาอยากให้ได้ทุกกล้องเนี่ยดูให้หมดลูก
ได้
โอ้เอาสแกนไปทีละภาพไป
แม่
เออสแกนสแกนทุกกล้อง
แม่อยู่ไหนเนี่ย
อ่ะเริ่มต้นจากมือถือนี้ก่อนเลยนะ
ค่ะแม่หนู
มือถือนี้นะลูกนะเจอครับผมขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
แม่กับป้า
เนี่ยใครเรียกเราก็มอง อ่ามีละหนึ่ง
เราต้องเปลี่ยนด้วย
อ่ะย่อย่อลง
อุ้ยครับอุ้ยพูดวันชื่อคนเดียวเลยอะ
เดี๋ยว
แต่วันนี้มันไม่ยืนกลางอ่ะ
ไม่มอง
มันบอกว่าต้องแต่มันมันไม่ยืนกลางเลย
กูเห็นว่ากูยืนมองเนี่ย
เอาเลยลูก